สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดฟุกนะครับ วันนี้ผมมีอนิเมะที่จะมาสปอย ชื่อเรื่องว่าซาซากิกับพีจัง เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่า และก่อนที่จะไปรับชมนั้นแอดฟุกขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผู้กล้าสายสปอยด้วยนะครับและในตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาท หากเพื่อนๆอยากสนับสนุนชาวผู้กล้าอย่างเราแล้วล่ะก็อย่าลืมเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนที่สาม วันนี้ซาสกิได้ซื้อเนื้อโกเบที่พีจังนั้นอยากกินมานานแล้ว แถมวันนี้ก็ได้กินแบบจุกๆแบบจุใจ เพื่อเป็นการตอบแทนซาสกิเลยควักเงินในกระเป๋าซื้อมาให้ พีจังก็กินแบบมีความสุขสุดๆเลย ส่วนซากิเองก็ได้ชื่นชมในความน่ารักของพีจังด้วย หลังจากที่ทานอาหารเสร็จ พีจังเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่ยากลำบากวันหนึ่งเลยนะ ส่วนซาสกินั้นก็คิดว่าเขาน่าจะเรียนรู้เวทป้องกันไว้สักหน่อยก็ดี แต่พีจังคิดว่าให้ซาสกินั้นเรียนเวทฟื้นฟูจะดีกว่านะ ซาสกิก็คิดว่าหลังจากที่คุยเรื่องธุรกิจเสร็จ เขาอยากจะให้พีจังช่วยฝึกเวทมนต์เป็นเพื่อนเขาหน่อย หลังจากนั้นจะได้หาที่รีแลกซ์กัน แต่ถึงเขาจะคิดอย่างนั้นก็เถอะ แต่ทว่าที่ต่างโลกนั้นกำลังจะเกิดสงครามขึ้น และเรื่องสงครามเนี่ยทางมาก็ได้เดาไว้ถูกเพลงเลยแหละ ท่านไวเขามิลเลอร์บอกว่าช่วงนี้ทั้งสองอาณาจักรคุยกันไม่ลงตัว เขาบอกว่าจักรวรรดิออเกนนั้นแข็งแกร่งมากๆ แถมมีกองกำลังรบมากกว่าสองเท่าอีกด้วย ถ้าทางฝั่งศัตรูบุกมาถึงเมืองนี้แล้วก็ได้เกิดความเสียหายครั้งใหญ่แน่นอน ดังนั้นท่านมิลเลอร์เลยอยากให้ซาสกิร่วมมือด้วย ซึ่งซาสกินั้นเขาก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง เขาเลยบอกไปว่าเขาเป็นแค่ช่างฝีมือ อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรต่อกำลังรบก็ได้ครับ แต่ท่านมิลเลอร์คิดว่าซาสกินั้นเป็นกำลังรบชั้นดีเลย เนื่องจากสินค้าที่เขานำเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อกองทัพสุดๆ เพราะอาจจะช่วยสนับสนุนในการทำสงครามครั้งนี้ก็ได้ ดังนั้นท่านมิลเลอร์อยากให้ซาสกิเข้าร่วมในฐานะพ่อค้าจัดหาสงคราม หน้าที่ของเขาคือการหาเสบียงและวัสดุอุปกรณ์ ท่านไวเขาก็บอกว่าถ้าจะใช้รถม้ากว่าจะถึงจุดหมายก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือน การจัดหาสินค้าและส่งสินค้าภายในหนึ่งเดือนนั้นเป็นเรื่องที่น่าสิ้นหวังที่สุด ถึงแม้ว่าท่านไวเขานั้นได้จ้างบริษัทฮามันไปก่อนแล้ว แต่ด้วยราคาที่พุ่งสูงขึ้น หากยังดึงดันเดินหน้าต่อไปละก็ เศรษฐกิจของเมืองนี้คงล้มละลายก่อน ก่อนที่จะเกิดสงครามซะอีก ตอนนี้ซาสกิก็เริ่มวิเคราะห์ถึงหน้าที่ของไวเขามิลเลอร์ หน้าที่ของเขาคือจัดเตรียมทัพในแนวหน้า และจ่ายเสบียงอาหาร ดูเหมือนว่าเป็นหน้าที่ในฐานะขุนนางที่เขาต้องทำ ถ้าเกิดเขาขัดขืนแล้วก็ตระกูลของเขาจะถูกกวาดล้าง ซาสกิก็ขอโทษที่เสียมารยาท เขาเลยอยากให้ท่านไวเขาทิ้งอาณาจักรนี้และหนีไป เพราะนี่เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุด ท่านมิลเลอร์เลยพูดออกมาว่ารู้จักท่านปราดดวงดาวหรือเปล่า แน่นอนว่าซาสกิก็ไม่รู้ ท่านมิลเลอร์เลยเล่าว่าเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนที่อาณาจักรเฮสของเรานั้นเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเลิศด้านวิทยาการทางเวทมนต์ ก็เพราะผู้ใช้เวทที่ยิ่งใหญ่และเก่งกาจอย่างท่านปราดดวงดาว ได้ใช้ความสามารถทำเพื่ออาณาจักรของเรา แต่ก็ได้จบสิ้นลงไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน เขาถูกลอบทำร้ายด้วยน้ำมือขุนนางกลุ่มหนึ่ง พวกมันอิจฉาท่านปราดดวงดาวที่ได้รับการสนับสนุนอันมากล้นจากราชาองค์ปัจจุบัน ตั้งแต่นั้นมาอาณาจักรนี้ก็เน่าเฟ้อลงขึ้นเรื่อยๆ และมุ่งหน้าสู่การล่มสลายไปทุกที และนั่นเป็นผลพวงมาจากพวกตระกูลขุนนางที่ใช้ชีวิตแบบเลิศเลอ ดังนั้นท่านไวเขามิลเลอร์เขาจะมอบชีวิตทั้งชีวิตเพื่อปกป้องประชาชนของเขาและอาณาจักรแห่งนี้เพราะงั้นเขาเลยอยากให้ซาสกินั้นมาร่วมมือกับเขาด้วยตอนนี้ซาสกิก็เข้าใจทุกอย่างแล้วซาสกิยอมรับข้อเสนอที่จะร่วมมือด้วยแต่ในเมื่อซาสกิยอมรับข้อเสนอแล้วเขาเลยบอกกับท่านมิลเลอร์ว่าเขามีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ท่านสัญญาครับหลังจากที่เขาเดินออกจากเมืองมาในระหว่างทางนั้นมีรถม้าสวนมาพอดีและพวกกลุ่มทหารที่เฝ้ายามก็ได้ยินดีต้อนรับท่านเออร์ดีทิสหลังจากนั้นพีจังก็ถามว่าทำไมถึงไปสัญญาแบบนั้นล่ะไม่เป็นห่วงข้าบ้างหรอแต่ซาสกิบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกซาสกิถามกับพีจังว่าสงครามในครั้งนี้ผลจะเป็นยังไงหรอพีจังก็บอกว่าผลในแปด เก้าถึงสิบที่อาณาจักรนี้จะแพ้และพีจังก็ถามอีกว่าเจ้าอยากทำอะไรหรอซาสกิก็บอกว่าอยากทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำแต่พีจังบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเป็นเวทมนต์ของพีจังก็จะสามารถพลิกสงครามได้นะจู่ๆพีจังก็ฮึกเหิมขึ้นมาเขาบอกว่าถ้าเป็นเพียงการกระทบกระทั่งของอาณาจักรการจะจบมันไม่ใช่เรื่องที่จะใช้แรงและเวลานักการทำลายนั้นเป็นเรื่องง่ายดายแต่กลับกันถ้าจะสร้างขึ้นมาใหม่ต้องใช้แรงและเวลาอย่างมากมายฉะนั้นเจ้าไม่ควรสูญเสียความสัมพันธ์กับเมืองที่สร้างขึ้นมาไปตอนนี้ซาสกิกับพีจังต้องคิดหาทางแก้ไขโดยไม่มีสะดุดกันดีกว่านะหลังจากนั้นทั้งสองก็เดินมาที่ร้านอาหารของเขาแต่พอมาถึงนั้นก็มีเหล่าพ่อครัวเดินออกมาอย่างไม่พอใจซาสกิก็เลยถามกับเฟนว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเฟนเลยเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้เถ้าแก่อยากให้ขายวัตถุดิบให้ถูกลงแต่เฟนนั้นไม่อยากอกตัญญูต่อซาสกิที่ช่วยตัวเขาและฝากฝังร้านนี้เอาไว้เขาขอโทษซาสกิที่เป็นนายท่านที่เขานั้นได้พูดอวดดีออกไปแต่ซาสกิก็ต้องขอบคุณที่เฟนนั้นได้พูดออกมาตรงๆและซาสกิบอกว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีกคราวหน้ารายงานเขาด้วยนะซาสกิจะได้คิดแผนแก้ไขให้ใหม่เพราะว่าตัวซาสกิเองก็อยากปกป้องเฟนและร้านนี้เอาไว้ก็อย่างที่ท่านไว้เขามิลเลอร์บอกว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่าราคาอาหารจะพุ่งสูงขึ้นเขาจะมัวอยู่เฉยแบบนี้ต่อไปอีกไม่ได้จากนั้นซาสกิก็ได้เดินทางมาที่บริษัทเคปเลอร์บริษัทนี้เป็นบริษัทที่แข่งชิงหนึ่งชิงสองในนิวโซเนียของสาธารณรัฐลุงเงอซึ่งเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อในด้านการค้าขายหลังจากนั้นซาสกิก็มาขอเสนอซื้อสินค้าแต่ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มผมฟ้านั้นจะไม่ยอมขายเพราะเขาเห็นว่าสินค้าที่พวกเขาจะซื้อนั้นจะเริ่มเอาไปใช้ในสงครามและได้ยินมาอีกว่ามีอีกสาขาหนึ่งทางใต้ที่เห็นว่าราคาอาหารพุ่งสูงขึ้นจึงสงสัยว่าเป็นเพราะความสัมพันธ์ของอาณาจักรนี้จะไม่สู้ดีซาสกิก็บอกไปว่าอย่างที่คุณว่ามาครับนี่เป็นการจัดหาเพื่อเอาไปใช้ในสงครามตอนนี้พ่อหนุ่มผมฟ้าก็เริ่มเข้าใจแล้วแต่ถ้าซื้อไปเยอะขนาดนี้ตอนขนกลับไปอาจจะลำบากนะครับและอีกอย่างถ้าสถานการณ์สงครามเริ่มเปลี่ยนไปราคาสินค้าพวกนี้คงขาดทุนแย่ตอนนี้ซาสกิก็เริ่มวิเคราะห์ในตัวบริษัทใหญ่ๆแต่ซาสกิก็มีความหนักแน่นพอเขาจะนำสินค้าพวกนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนครับพ่อหนุ่มผมฟ้าก็ขอเสียมารยาทนิดนึงเพราะเขาเห็นว่าซาสกินั้นอาจจะไม่ใช่คนแถวทวีปนี้นะครับซาสกิก็บอกว่าเขาเป็นคนที่แบบเคลื่อนไหวได้ง่ายและถ้าอยากแสดงความจริงใจกับบรรดาพ่อค้าสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่ตำแหน่งหรือเกียรติยศแต่เป็นผลประโยชน์และนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมคิดคำพูดนั้นทำเอาพ่อหนุ่มผมฟ้าถึงกับอึ้งไปเลยและพ่อหนุ่มผมฟ้าก็ถามอีกว่าได้มาติดต่อขอซื้อสินค้าจากที่อื่นมาหรือเปล่าซาสกิก็บอกว่าไม่เลยครับเพราะเขาตั้งใจมาที่บริษัทแคปเลอร์เท่านั้นและก็ถามถึงเรื่องราคาและการจ่ายเงินซาสกิก็บอกว่าเขาได้ระบุไว้แล้วในใบสั่งซื้อและเขานั้นได้เตรียมเหรียญทองไว้ให้แล้วจากนั้นพ่อหนุ่มผมฟ้าก็ได้ตกลงในการซื้อขายในครั้งนี้ และภาพก็ตัดมาที่โกดังของคฤหาสน์ท่านไวเขามิลเลอร์นี่ถึงกับตกใจเพราะว่าของที่โกดังนั้นเต็มไปหมดเลยท่านไวเขามิลเลอร์ไม่รู้จะขอบคุณซาสกิยังไงส่วนซาสกินั้นก็ดีใจที่เขาทำหน้าที่ได้สำเร็จทางท่านไวเขามิลเลอร์ก็ไม่นึกเลยว่าซาสกินั้นจะใช้เวทมนต์ไปมาระหว่างมิติได้เช่นเดียวกับปราชญ์ดวงดาวแต่เรื่องของเรื่องแล้วพีจังนั้นได้ใช้เวทมนต์ย้ายสิ่งของมาด้วยตัวเองทั้งหมดแต่จะให้พีจังนั้นแสดงตัวออกมาก็ไม่ได้เพราะงั้นซาสกิก็เลยต้องออกตัวแทนยังไงล่ะและซาสกิก็บอกกับท่านไวเขาอีกว่าได้โปรดปิดบังเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับแน่นอนว่าท่านไวเขานั้นจะไม่พูดถึงเรื่องนี้โดยเด็ดขาดและซาสกิก็ถามอีกว่าทำไมท่านปราชญ์ดวงดาวถึงถูกเรียกด้วยชื่อนั้นท่านไวเขาก็บอกว่าท่านปราชญ์ดวงดาวนั้นเขาสามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างหลากหลายและท่านก็ไม่รู้ว่าท่านปราชญ์ดวงดาวนั้นถูกใครเรียกชื่อนี้และท่านไวเขาก็ไม่รู้จักผู้ใช้เวทมนต์คนไหนที่ใช้เวทมนต์ได้หลากหลายเหมือนท่านปราชญ์ดวงดาวและท่านปราชญ์ดวงดาวก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนั่นก็คือพีจังนั่นเองอย่าลืมนะว่าเขามีชื่อว่าปีเอกาโลเขาเป็นผู้มาจากต่างโลกและเป็นปราชญ์ดวงดาวหลังจากนั้นท่านมิลเลอร์ก็มาส่งซาสกิเดินทางกลับเขาขอบคุณเรื่องทั้งหมดและเขาก็ดีใจที่ได้เล่าเรื่องปราชญ์ดวงดาวให้กับซาสกิฟังถ้าเกิดเขามีความแข็งแกร่งและกล้าหาญพอไม่แน่ว่าเขาอาจจะช่วยท่านปราชญ์ดวงดาวเอาไว้ได้หลังจากนั้นซาสกิก็เดินทางกลับและหลังจากนี้ที่เวลาของต่างโลกนั้นก็ผ่านไปหนึ่งเดือนและเขาก็ได้ข่าวจากมาร์คว่าท่านไวเขามิลเลอร์นั้นได้เสียชีวิตลงแล้วกลับมาที่โลกของซาสกิในตอนนั้นซาสกิกำลังเม่อๆอยู่ท่านผู้การได้เรียกซาสกิอยู่หลายครั้งและเขาขอโทษที่เรียกมาอย่างเร่งด่วนแต่เขามีข่าวจะมาบอกว่าเขาจะเลื่อนตำแหน่งให้กับซาสกิซึ่งในภารกิจเขาก่อนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากจึงต้องรีบเติมตำแหน่งที่ว่างอยู่และแล้วซาสกิก็ได้ตำแหน่งเป็นรองสารวัตรแต่การเลื่อนขั้นแบบนี้มีเรื่องที่ต้องเข้าใจอยู่และเรื่องงานหลังจากนี้ท่านผู้การก็อยากให้ซาสกินั้นร่วมงานกับโฮชิซากิต่อเพื่อไปชักชวนผู้ที่มีพลังพิเศษผู้การหันไปมองหน้าซาสกิและคิดว่าซาสกินั้นมีปัญหาหรอซึ่งซาสกิก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกไม่ว่าจะเรื่องชักชวนผู้มีพลังพิเศษแต่เขาคิดว่าการทำงานร่วมกับโฮชิซากิเนี่ยมันไม่เกินไปหน่อยหรอผู้การก็บอกว่าการที่จะไปต่อรองเจรจากับผู้มีพลังพิเศษเนี่ยมันมีหลายๆอย่างไม่ว่าผู้มีพลังพิเศษแบบเร่ร่อนเผลอๆอาจจะมีการเจรจาระหว่างผู้มีพลังพิเศษแบบนอกกฎหมายเข้ามาเกี่ยวด้วยนั่นเลยทำให้ซาสกินึกย้อนไปตอนนั้นเอาเป็นว่าผมขอทำงานร่วมกับโฮชิซากิแหละดีแล้วนะครับหลังจากนั้นซาสกิก็เดินกลับมาที่ห้องพอเขามาถึงห้องเขาก็ได้เจอกับเด็กนักเรียนสาวอีกแล้วเด็กนักเรียนสาวก็ได้ทักทายกับซาสกิและเธอนั้นอยากขอบคุณที่ซาสกินั้นคอยให้ของหรือขนมเธอตลอดเลยเพื่อเป็นการขอบคุณเธอจะนวดไหล่ให้เธอเห็นว่าช่วงนี้ซาสกินั้นดูเพลียๆนะแต่ว่าซาสกินั้นจะตอบรับก็ไม่ได้ด้วยเอาเป็นว่าเขารับไว้แค่ความรู้สึกก็พอนะและเขาก็ยื่นขนมปังให้กับเธออีกแล้วทำไมรังเกียจก็โปรดรับไว้ด้วยนะครับผมจะดีใจมากๆเลยหลังจากนั้นซาสกิก็เข้ามาในห้องเขาได้ซื้อขนมเค้กมาฝากพีจังด้วยแต่พอเขาดูสีหน้าของพีจังดีๆแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพีจังในระหว่างที่ทานขนมเค้กอยู่นั้นซาสกิถามกับพีจังว่าพีจังสนิทกับไวเขามิลเลอร์มากแค่ไหนหรอพีจังก็บอกว่าเขาไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อก่อนเคยไปดื่มด้วยกันบ่อยๆแต่เขาไม่คิดเลยว่าไวเขามิลเลอร์นั้นจะมีอายุเพียงแค่นี้เองซาสกิก็สงสัยว่า ที่ต่างโลกนั้นไม่มีเวทมนต์ที่สามารถชุบชีวิตคนเลยเหรอแต่ที่ต่างโลกนั้นก็ไม่มีเวทมนต์พันนี้หรอกมันก็เหมือนกับโลกนี้แหละที่ไม่สามารถชุบชีวิตคนได้ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าแค่ไหนแต่ก็ไม่มีเทคโนโลยีไหนที่สามารถชุบชีวิตคนได้เอาเป็นว่าซาสกิจะคอยให้กำลังใจกับพีจังอยู่ตลอดนะถ้ามีอะไรให้ช่วยก็เรียกได้เสมอเลยนะและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้คุยเรื่องความกังวลของสถานการณ์บ้านเมืองของพีจังและก็ได้กลับมาที่ต่างโลกอีกครั้งเขามาที่ร้านอาหารและถามสถานการณ์ที่ผ่านมากับเฟนเฟนก็บอกว่าตอนนี้เถ้าแก่ก็ไม่มาที่ร้านนี้อีกแล้วและอีกอย่างคนแถวนี้ก็เริ่มย้ายออกกันไปหมดแล้วหลังจากทราบข่าวว่าท่านไวเคามิลเลอร์เสียชีวิตนี่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันนะจู่ๆคุณมาก็วิ่งเข้ามาด้วยท่าทีที่ตกใจเขาได้บอกกับซาสกิว่าพ่อบ้านของท่านไวเคามิลเลอร์มีเรื่องที่จะคุยกับซาสกิด้วยหลังจากนั้นซาสกิก็ได้เดินทางมาที่คฤหาสน์ของไวเขาพ่อบ้านได้แนะนำท่านเอลซ่าบุตรีของท่านไวเขาให้รู้จักซาสกิเขาก็ได้มองไปที่เอลซ่าเขากังวลว่าของที่อยู่ข้างบนผมของเอลซ่าน่ะกลัวมันจะตกหล่นลงมาจังเลยนะส่วนทางพ่อบ้านนั้นก็อยากให้คุณหนูทักทายคุณซาสกิหน่อยแต่ดูเหมือนว่าเอลซ่านั้นจะกล้าๆเก่งๆอยู่นะแต่พอเธอมองไปที่พีจังแล้วดูเหมือนว่าเธอจะชอบพีจังนะเอาเป็นว่าทักทายก็ได้ค่ะและเรื่องที่จะคุยนั้นก็คือศึกแย่งชิงผู้สืบทอดหลังจากที่นายท่านเสียไปนายท่านมักซีมิลิอานและท่านไคที่เป็นพี่ชายของเอลซ่ากำลังขัดแย้งกันว่าใครจะได้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำของตระกูลจู่ๆเอลซ่าก็บอกว่าท่านพี่ไคน่ะมันโง่ถ้าได้เป็นผู้นำตระกูลของตระกูลนี้ล่ะก็คงจบเฮแน่ๆพ่อบ้านก็บอกว่าคุณหนูเอลซ่านั้นสนิทกับท่านพี่มักซีมิลิอานมากกว่าก็อย่างที่เห็นถ้าเปรียบกับท่านพี่ไคแล้วล่ะก็ตอนนี้คุณมาร์กก็เข้าใจแล้วว่าแต่เรื่องที่ปรึกษานั้นคืออะไรพ่อบ้านกังวลว่าคุณหนูนั้นจะไม่ปลอดภัยเขาเลยขอฝากคุณหนูไว้กับบริษัทฮามันคุ้มครองจนกว่าศึกแย่งชิงผู้สืบทอดจะสงบลงจะได้ไหมแต่คุณหนูก็บอกกับพ่อบ้านเซบาสเตียนว่าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแต่นี่ก็เป็นกรณีถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณหนูพ่อบ้านก็คงไม่มีหน้าไปสู้กับนายท่านได้งั้นเอาเป็นว่าบริษัทฮามันคุณมาก็ตอบตกลงที่จะรับคุณหนูมาคุ้มครองแต่มันอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นักงั้นก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับส่วนเรื่องท่านพี่กับเรื่องคฤหาสน์ปล่อยให้เป็นหน้าที่เซบาสเตียนนะครับถ้างั้นคุณมาร์คจะโทรบอกลูกน้องให้เตรียมที่พักไว้รอเลยนะครับซาสกิก็สงสัยว่าแล้วให้เขาทำอะไรหรอครับพ่อบ้านเซบาสเตียนได้ยินมาจากท่านไวเคามิลเลอร์มาแล้วว่าคุณซาสกินั้นได้เดินทางมาจากทวีปอันห่างไกลและมีเครื่องมือที่สื่อสารกันได้และเครื่องมือที่ช่วยมองเห็นจากระยะไกลได้ท่านพ่อบ้านเลยอยากให้ช่วยส่งสินค้ามาอย่างละชุดได้ไหมซาสกิเขาก็ได้แต่คิดในใจว่าถ้าเป็นพ่อบ้านของมิลเลอร์ไว้เขาแล้วก็มันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่านี่เขารู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเขาตกลงและจะรีบจัดหามาให้นะครับหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่คุณหนูเอลซ่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังคิดถึงคุณพ่อสุดๆเลยล่ะ
ก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจหรือว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ